เพื่อนแท้ต่างสายพันธุ์ เจ้าตูบร้องขอให้มนุษย์ช่วยชีวิตเพื่อนรักตกลงในหลุม เฝ้าดูใจจดใจจ่อไม่ยอมห่าง สำนักข่าวต่างประเทศ dailymail ได้เปิดเผยนาทีภารกิจช่วยชีวิตแม่วัวที่ตกลงไปในหลุมท่อระบายน้ำในเมืองอาดานาประเทศตุรกี และไม่สามารถหาทางขึ้นมาเองได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายฝ่ายรีบรุดเข้าไปช่วยเหลือเมื่อได้รับแจ้งจากชาวบ้านในบริเวณนั้นทันที และเมื่อสอบถามว่าใครคือผู้พบเห็นแม่วัวเป็นคนแรก กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสุนัขตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆหลุมที่แม่วัวตกลงไปนั่นเองเจ้าสุนัขตัวนี้คอยเห่าเสียงดังอยู่นาน เพื่อเรียกให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมาเข้ามาหา และเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแทนแม่วัวที่ตกลงไปในหลุม มันยังคงยืนอยู่ใกล้ๆปากหลุมจนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงจุดเกิดเหตุ เนื่องจากปากหลุมของท่อระบายน้ำที่แม่วัวตกลงไปมีขนาดเล็กมาก เจ้าหน้าที่จึงต้องช่วยกันขุดปากหลุมให้กว้างขึ้นอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้แม่วัวบาดเจ็บเจ้าสุนัขเองก็ไม่ยอมหนีไปไหน คอยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และแม่วัวอยู่ใกล้ๆอย่างใจจดใจจ่อ เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาเปิดปากหลุมท่อระบายน้ำอยู่นานหลายชั่วโมง จนในที่สุดก็มีขนาดกว้างพอที่จะพาแม่วัวออกมาได้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งลงไปในหลุมและผูกเชือกกับตัวของแม่วัวเพื่อให้สามารถดึงตัวขึ้นมาได้พวกเขาใช้รถเครนขนาดใหญ่ในการดึงตัวแม่วัวขึ้นมาจากหลุมได้ในที่สุด ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็คอยประคองตัวแม่วัวไม่ให้ได้รับอันตราย ในที่สุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถนำตัวแม่วัวออกมาจากหลุมได้อย่างปลอดภัย มันเองก็ดูดีใจมาก และพยายามสลัดตัวให้หลุดออกจากเชือกที่มัดตัวมันไว้อยู่ขณะที่ข้างๆกันนั้นเจ้าสุนัขเองก็ดูดีใจไม่แพ้กัน ท่ามกลางใบหน้าเปื้อนยิ้มด้วยความยินดีของชาวบ้าน ที่เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาอันน่าประทับใจนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ